สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเด็กจิ๋วมารีวิวต่อค่ะ
ต่อค่ะต่อ
จากเมื่อวานที่เจน่าเฮโรมาป่วนค่ะ
เจน่าเฮโลมาเซอร์ไพรส์เอา iPhone มาให้ แต่เป็นอมยิ้มแทนใช่ไหม
จุ๊บจุ๊บค่ะ
อ่ะคราวที่แล้วเราถึงไหนแล้วนะคะจำได้ไหมลูก เราจะ
ถึ ง
เปรียบเทียบอันนี้กันใช่ไหมคะ
จำไม่ได้ค่ะ
เปรียบเทียบไปแล้วหรือเปล่าคะ
<laughs> แย่เลย มีคนถามว่า บ้านแบบกลมกับแบบเหลี่ยม อันไหนใหญ่เล็กกว่ากัน หลายคนคิดว่าแบบเหลี่ยมเนี่ยจะใหญ่กว่าแบบกลมเล็ก กลัวเข้าไปนั่งเล่นกับลูกไม่ได้ คุณแม่จะบอกว่าแบบกลมเนี่ยจริงๆแล้วใหญ่กว่านะคะ เพราะมันสูง จริงๆแล้วความ กว้างอะไรมันก็พอๆกันแต่ว่าอันนี้มันสูงไปไม่ได้เลยอ่ะต่อไป
จริงๆอันนี้รีวิวก่อนอันนี้อีก
ฮะ
อันนี้รีวิวก่อนอันนี้อีก
<laughs> จริงเหรอ
แล้วอันนี้รีวิวเสร็จไปแล้ว
อ้าว
อันนี้ก็รีวิวเสร็จไปแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้รีวิวแน่นอนอ่ะอันนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นSquishy Fun Face Cream Puff Squishy ของยี่ห้ออะไรคะ
สกุชชี่ฟันค่ะ
Squishy Fun <laughs> ใช่
<laughs>
อ่ะแล้วพี่แกะมีกี่สีคะ1 2 3 4มี
สี่สีอ๋อ
เหลือง
อ่านจดหมาย
เหลืองเขียวช็อกโกแลตชมพู
เซ ยา สกุชชี่
ไม่ใช่เซย่า
ฟุต
Squishy Fun
สกุชชี่ฟันสกุชชี่แบบใหม่
แบรนด์ใหม่
มา แบรนด์ใหม่มาให้
อ้าวทำไมไม่เป็นรูปฟันนะคะมน
มาใน
ละ มาในคอนแชท
คอลเลกชันล่าสุด พัฟคาวาอี้สีสีน่ารักเนอะคาวาอี้แปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
คาวาอี้เป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าน่ารัก น่ารักอ่ะ
ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนนะคะงงค่ะ
ไว้ข้างกันเดี๋ยวมาเทียบเดี๋ยวมาเทียบค่ะ
นี่นะคะ Squishy Fun Fun ที่แปลว่าสนุกสนานรูป ครีมพัฟ
เฮ้ย
ไม่ใช่ฟัน
นี่แคมูลแต่ละตัวมันทำหน้าไม่เหมือนกันนะรู้ไหมคะจริง
ฮะจริงเหรอเขาบอกเป็น face อันนี้ทำตาแบบ
เห็นไหม
อันนี้อะไรลูก
อันนี้ทำตาแบบยิ้ม
เดี๋ยวแม่จะเทียบ อ่ะทำหน้า
<laughs>
1 2 3ไม่เหมือนเลย อ่ะ ปากกลมๆ
เออเหมือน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  <laughs> เออเก่ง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 
ต่อไปอันนี้ ปากจูปากจูทำได้
<laughs>
นายยุ
ตาปิ๊งปิ๊งด้วยสิใช่ไหม
ไม่ใช่ทำตาแบบตาคิ้วขมวดอ่ะ อย่างเงี้ยแหละถูกละ <laughs>
<laughs>
เจ็บคิ้วเจ็บหน้าเจ็บตา
โอเคเจ็บเลยโอ้ย อันนี้ก็เป็นเขาบอกว่าเป็นแบบ slow rising นะคะเหมือนกันทุกอันเลย
ตึบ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 ตึ บตึบ
คือเป็นหน้านี้
อ๋อ
เดี๋ยว ลักษณะนิ่มมากเลย จับได้เป็นยังไงคะ คือเห็นจากเนี้ยปาตอนแรกปารู้สึกว่ามันจะแข็งไหมคะ
นิ่มสิคะ
ทำไมแม่เห็นหน้ามันปุ๊บ
ถ้าเป็นสกุชชี่มันก็ต้อง
แม่รู้สึกเลยว่ามันจะต้องแข็งว่าเหมือนแบบเคยจับไอ้ครีมพัฟแบบนี้แล้วมันแข็ง แต่ปรากฏว่าอันนี้มันนิ่มมาก
นุ่มเลยคะ อืม
สโลว์ด้วย ดูสิ นิ่มมากอ่ะ
นี่ดูนี่สิ
อุ้ยทำไรอ่ะ
เฮ้ย
ภูเขาครีมพับ
นี่รีวิวเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ค่ะเด็กจิ๋ว
อ้ามกลิ่นไม่ได้นะคะ
เหมือนกันทุกอัน
กลิ่นเหมือน
ไปกินอะไร
กลิ่นขนมอะค่ะ
กิน
นะ
กลิ่นขนมอะ
ขนมปัง
เหมือนกันทุกอันเลย
อันนี้นะคะมีโซ่แล้วก็
มีโซ่ห้อยทุกอัน
หน้าไซก็จะเป็นสีชมพูมีท่าสีชมพูนิดหน่อย
ทา
อันนี้เป็นสีเหลืองหน้าก็จะเป็นแบบนี้
สี น่าจะไส้อะไรสีเหลืองเนี่ยทายสิคะ
แล้วก็มีโซ่สี ทอง
ทุเรียนค่ะ
รสน่าจะเป็นครีมคัสตาร์ดนะแม่ว่า
แล้วก็ทาสีเหลืองตรงนี้ อันนี้เป็นสีน้ำตาล
อันนี้สตรอเบอรี่
ช็อกโกแลตค่ะนั้นช็อกโกแลตค่ะ
อาจจะใส่ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็โซ่ก็จะเป็นสีทองทองดำ
สีน้ำตาลเข้ากัน
ทองแดงแบบ
ทองแดงไม่ใช่ลูกไหน
ทองแดงแบบโดนฝุ่นเกาะ
ทองเหลือง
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 ชาเขียวหรือไส้
วาซาบิไหม
อะไรก็
ไม่ใช่หรอกมันเป็นขนม
สังขยา
ขนม
<laughs> ไม่ใช่สังขยาน่าจะเป็นชาเขียวค่ะมันเป็นขนมญี่ปุ่นนะ
แล้วก็โซ่ก็จะเป็นเหมือนมิ้น
โซ่รสมิ้น
อืม
เขียว
โซ่สีเขียวชาเขียวนี่แหละค่ะ
เปรียบเทียบ
ความสโลว์
ความสโลว์
เอา
ขอ
นี่เลยค่ะรับค่ะปึ๊บ
จุ
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวบอกปล่อยเด็กจิ๋วจะปล่อยนะคะ
ไป
อันนี้สโลว์ก็
สโลว์ใช้ได้เลยนะ สโลว์เลย
โอ้สโลว์กว่ามันจุย
สโลว์มากสโลว์กว่ามันจูอีก
ไหนขออีกทีดิ
ขนาดอันนี้เล็กกว่ามันจูนะ
ซ้ำ เดี๋ยวแม่พยายามให้มันเงยหน้าสุด อุ้ยป๋าสโลว์ไม่เท่ากันดูสีเขียวยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
สีเขียวบี้
ใช้มือซ้ายด้วยนะ อันนี้คือขึ้นมาเต็มละ สีเขียวช้าสุด
อ่ะรับ
เองเอ้ย
อ่ะ
อ่ะเอาสีเขียวแข่งเลย
เคมูนบีบให้เด็กจิ๋วหน่อยนะ
ได้
สวย
อ่ะหนึ่งสองอ่ะบีบก่อนปล่อยระว่างตรงนี้นะลูกซ้ำว่าง โหยช้ากันมากๆเลยอ่ะเร็วเร็ว
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหถือว่าเจ๋งมากนะแคมูล
เร็วเร็วเร็วเออใช่
สูสีเลยอ่ะ
อย่าประมาทไปนะเห็นแบบน่าจะธรรมดาแต่ว่าปรากฏว่าเธอนิ่มและเธอสโลว์มาก
พอๆกันป่ะ พอๆกับแมวป่ะ
พอกันเลยพอกับแมวเลย
เหมือนจะสโลว์กว่านิดหนึ่ง
แต่สีอื่นเนี่ยสีอื่นเทียบกับแมวสิคะ
พอกับแมว ถ้าสีอื่นนี้สีน่าจะแพ้นะเพราะว่าสีอื่นมันไม่ค่อยสโลว์
อ้ำ
อ่ะไป เฮ้ยเดี๋ยวสิ เอาทำไมมันคว่ำล่ะลูก นี่สีอื่นแพ้เห็นไหมนี่ขึ้นมาเต็มละ
ยางข้างหลังยาง
เหรอ
ข้างหลังยางนี่ไงยางยาง
อ๋อ เต็มยัง
โอ้ยพอกันแต่แคมูลยางเลย
ยังเหรอ
ข้างหลังยังไม่ขึ้นเลย
ไหน
เออพอละ
ขึ้นเต็มแล้ว เออใกล้เคียงเหมือนกันนะใกล้
ก็ใกล้เคียงกันมากอ่ะ
เพราะแมวตัวใหญ่
เคียง
เออ เหลือเชื่อนะยี่ห้ออะไรนะ
เจ๋งนะใช้ได้ใช้ได้ ยี่ห้อออกอีกแล้ว อะไรนะ Squishy Fun
เฮ้ยเอาจริงตอนแรกส่งมาแบบมองข้ามไปเลยนะ
นึกว่าแบบว่าไม่ค่อยน่ารักไม่ใช่ไม่ค่อยน่ารักคือเห็นว่าเนี่ยแบบเนี้ยไม่
นึกว่าไม่เจ๋งอ่ะ
slow หรอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะรับ
ปรากฏสองซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำแล้วเอานี่เอาไป
เออ
วางกลับหัวตลอดเลยคุณลูกเอ้ย
ยังไม่ขึ้นเลย
เนี่ย อุ้ย สีชมพูเต็มเร็วกว่าเขียวนะคะเขียวช้ากว่านี้ ช้าเต็มยังเต็มยัง
ไม่อันนี้ยังไม่เต็มอันนี้เต็มแล้ว
แต่มันเทียบกันยากเพราะมันก้อนใหญ่เนาะ
เต็มแล้วยังไม่เต็มค่ะ
อ่ะเทียบนี่กับแคมมุนหนึ่งสองสาม
อันนี้อะไรนะเรื่อย
Roma cap.
ๆฮะ
Anti-Roma cap.
ฮะ อะไร
ดูว่าพูดภาษาอังกฤษ
โหนะ
Anti-Rubber cap.
เอาเองจี้ล้มมาเก็บ
<laughs>
เคยดูที่ตลกอ่ะเขาพูดแบบเป็นภาษาไทยหมดเลยนะแต่ accent เหมือนภาษาอังกฤษฟังเหมือนเผินนี่เหมือนภาษาอังกฤษ
อันนี้จิ๋วทำสิ ทำได้ไหม
เอาเวลาพูดอะไรก็ได้แต่พูด
สวัสดีค่ะฉันชื่อเด็กหญิงวเลียมา
<laughs> เอาเร็วๆรีบๆสกุชชี่ ไปยังหนึ่งสองสาม
ปะจี
แต่เวลาบีบนี่สีเขียวเข้าง่ายมากเลยนะวูฟจมหายไปเลย
โอ้ยอันนี้สโลว์กว่าจริงๆมันไม่ขึ้นมา อันนี้เล็กกว่าอันนี้สโลว์
อันนี้ชนะเลิศต้องบอกว่าครีมพัฟชาเขียวชนะเลิศ
พิมพ์ฟ้าชาเขียวจงเจริญ
อ่ะพูดเป็นภาษาอังกฤษครีมพัฟชาเขียว
เรภาพรักเฉียนเฉยเรน
ต่อไปรีวิวเป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ